ในมุมเล็กๆของเมืองที่ไม่มีใครพูดถึง จะมีร้านขายของเก่าบรรยากาศเงียบฝุ่นจับหนาเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าๆมีแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านกระจกเข้ามาที่จะดูเหมือนถูกลืมเลือนไปจากกาลเวลาและในบ่ายวันหนึ่งปุยเมฆกระต่ายน้อยผู้รักการอ่านที่มีใบหน้ากลมขนปุยสีขาวตากลมโตก็ได้เดินหลงเข้ามาเธอได้เดินสำรวจอย่างช้าๆในท่ามกลางกลิ่นฝุ่นและแสงแดดจางๆแล้วทำให้ปุยเมฆได้พบกับหนังสือเก่าๆเล่มหนึ่งที่ไม่มีชื่อมีเพียงข้อความเขียนเอาไว้ว่า ไม่มีใครเคยอ่านมันจนจบ ด้วยความน่าสนใจปุยเมฆจึงได้เอาหนังสือเล่มนั้นติดกลับมาบ้านด้วย ในคืนเดียวกันนั้นเองในห้องนอนเล็กๆอบอุ่นมีผ้าห่มหนานุ่มโคมไฟหัวเตียงแสงสีส้มฝนตกนอกหน้าต่างม่านสะบัดเล็กน้อยจากลมเย็นๆปุยเมฆนั่งอยู่บนเตียงเปิดหนังสือปริศนาที่นำกลับมาอย่างช้าๆตัวหนังสือเริ่มเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาพร้อมกับหน้าต่างที่เปิดออกเองตามข้อความในหนังสือ ปุยเมฆตกใจเล็กน้อยและก็ยังอ่านต่อไปภายในห้องเริ่มเงียบลงประตูห้องเริ่มเปิดออกเองแล้วทันใดนั้นเองเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากห้องข้างๆเสียงดังมาจากนอกประตูโดยหนังสือในหน้าถัดไปนั้นได้เขียนเอาไว้ว่า บางสิ่งบางอย่างกำลังเดินเข้ามาปุยเมฆตกใจพร้อมกับหยุดอ่าน หัวใจของปุยเมฆเต้นแรงขึ้นแล้วทันใดนั้นเองปุยเมฆก็ได้ปิดหนังสือลงพร้อมกับเสียงฝีเท้าก็ได้หยุดทันที แล้วหลังจากนั้นไฟในห้องก็ดับลง แสงเทียนเล่มเดียวในห้องทางที่ไม่เคยจุดมาก่อนได้จุดขึ้นเอง ปุยเมฆที่กำลังอ่านหนังสือปริศนาอยู่นั้น ในหน้านั้นได้มีเขียนเอาไว้ว่าเหลือเพียงแสงจากเทียนเล่มเดียว ปุยเมฆเริ่มไม่แน่ใจว่าเธอยังอยู่ในโลกจริงหรือตอนนี้กำลังอยู่ในโลกของหนังสือเล่มนี้กันแน่ แล้วในที่สุดปุยเมฆเปิดมาถึงหน้าสุดท้ายที่ว่างเปล่าในมุมซ้ายบนของหน้านั้นมีตัวหนังสือเล็กๆเขียนอยู่ว่า ให้เขียนอะไรลงไปก็ได้ในหน้านี้แล้วจะพบกับความสนุกที่ไม่เคยเจอมาก่อนปุยเมฆได้ลงมานั่งที่โต๊ะไม้เล็กๆข้างเตียงมือถือดินสออยู่ในมือแล้วได้ทำการเขียนลงไปในหน้าสุดท้ายของหนังสือว่าเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่กับปุยเมฆหลังจากที่เขียนลงไปในหน้าสุดท้ายของหนังสือเล่มนั้น เวลาผ่านไปไม่นานห้องทั้งห้องเงียบงันปุยเมฆนั่งนิ่งๆยิ้มเล็กๆก่อนที่ร่างของปุยเมฆจะเลือนหายไปเหลือแต่เพียงหนังสือปริศนาเล่มนั้นที่เปิดอยู่ทันใดนั้นกระดาษหน้าสุดท้ายได้มีตัวหนังสือปรากฏขึ้นมาเพียงคำเดียวว่าปุยเมฆ แล้วหนังสือปริศนาเล่มนี้ก็ได้ปิดตัวลงเองอย่างช้าๆแล้วก็ได้เลือนหายไปอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนกับว่าหนังสือปริศนาเล่มนี้จะรอเหยื่อรายต่อไป